สวัสดีค่ะ สบายดี FC ทางช่องน้องคำแพง channel นะคะ พบกับแม่เพนอีกแล้วค่ะ วันนี้ค่ะ วันที่ 26 กุมภาพันธ์ 2567 ตรงกับวันจันทร์นะคะ ตรงกับวันจันทร์ ก็แม่เพนก็จะมีแนวทางลาวพัฒนากับฮานอยของปู่ 40 และเลขมีที่มา มาฝากมาตอน FC ทางช่องค่ะ แต่ว่าคลิปนี้แม่เพนจะเอาขึ้นหน้าจอให้ FC ทางช่องเด้อค่ะเนาะ ตัวเลขให้เบิ่งที่หน้าจอค่ะ แม่เพนจะเอาขึ้นให้หน้าจอเนาะ เพราะว่าปู่ส่งมาให้แล้วค่ะ ปู่ติดกิจบ่อยเนาะช่วงนี้ค่ะ ก็เลยบ่ได้ มื้อใดแน่ บ่ได้แน่เนาะ แล้วก็บางเทื่อก็ได้เต็มที่ บางเทื่อก็บ่ได้เต็มที่เนาะ ก็เลยเฮ็ดให้ขาดๆ หายๆ ไปเนาะ ตัวเลขหรือว่าแนวทางของปู่ 40 ค่ะ อีกอย่างโทรศัพท์เพิ่นก็บ่ค่อยดีเนาะ เพิ่นว่าโทรศัพท์มันเป็นหยังมันรวน บางมื้อก็ส่ง ถ่ายรูปบ่ได้ บางเทื่อก็เข้าไลน์บ่ได้จั่งซี้ค่ะ เพิ่นก็เลยว่าบางมื้อได้เพิ่นก็ส่งมาให้เนาะ บางมื้อก็ติดกิจพร้อมก็บ่ได้เฮ็ดส่งมาให้จั่งซี้นะ FC เอาเป็นกำลังใจให้ FC ทางช่องทุกๆ คนเด้อค่ะเนาะ อย่าลืมเข้ามาแล้วกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แม่เพนด้วย เพื่อเป็นกำลังใจเนาะค่ะ กดไลค์ กดแชร์ บ่เสียเงินคือพี่ประหัสว่าเนาะ ฝาก FC ทางช่องด้วยค่ะ แต่ว่ามื้อนี้พี่ประหัสจะเข้าไปนำรายชื่อเนาะ รายชื่อที่ FC ทางช่องฝากมาให้ปู่ 40 เปิดดวงให้เนาะ แม่เพนก็จะ ของแม่เพนมีสองคนเนาะค่ะ มีสองคนค่ะ ก็จะพิมพ์รายชื่อออกแล้วก็จะให้ฝากพี่ประหัสไปให้ปู่ 40 เปิดดวง เปิดโชค เปิดลาภ รับทรัพย์กับวันที่ 1 มีนาคมกันเลยค่ะเนาะ มีสองคนค่ะ คนหนึ่งทำบุญกับปู่ไปเนาะ 200 บาท แล้วก็อีกคนหนึ่งก็ 145 บาทบ่ 149 เนาะ จะไปแล้วบ่
ยัง
แป๊บหนึ่งก่อนเด้อ เดี๋ยวจะพิมพ์รายชื่อให้ก่อน คันหัว เดี๋ยวแม่เพ็ญกับบางเทื่อ บางเทื่อแม่เพ็ญสิลอยไปนำหุเนาะ ทำคลิปแล้วค่ะ ขอลอยนำดากผัวกันนะ มื้อนี้นะ ให้ไปนำบ่เฒ่า <laughs> ลอยนำดากผัวกันนะ มื้อนี้นะ ผัวหล่อโพด เดี๋ยวผัวจะไปลอยผู้สาวปะ นี่ค่ะ เว้าหยอกกันซื่อๆ ค่ะเนาะ แต่ละมื้ออยู่เฮือนก็จั่งซี้ล่ะ สองผัวเมีย เดี๋ยวก็ผัวแกล้งเมีย เมียแกล้งผัวอยู่นี่ล่ะค่ะ เอา งวดนี้ วันนี้ฮานอยและลาวพัฒนาของพี่ผัด พี่ผัดได้เน้นให้ไปแล้วเนาะในคลิปของอาจารย์ไสวตาปากน้ำโพแล้วก็แม่เหลียวเนาะ กะคลิปนี้แม่เพ็ญฝาก FC ทางช่องด้วย ปู่ 40 แล้วก็เลขมีที่มา แม่เพ็ญขึ้นหน้าจอให้ เดี๋ยวไปเบิ่งตัวเลขนำกันค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ผู้ใดอยากจะสั่งครีมหน้าขาว ผู้ใดว่า เขาเจ้าว่าแม่เพ็ญใส่เอฟเฟกต์บ่ ว่าซั่น แม่เพ็ญบ่ได้ใส่เอฟเฟกต์ค่ะเนาะ แค่ปรับกล้องรูปหน้าเฉยๆ เนาะ บ่ได้ใส่เอฟเฟกต์ค่ะ หน้าแม่เพ็ญก็จะประมาณนี้เนาะ เพราะว่าช่วงหนึ่งมันก็ดำอีหลีค่ะ เป็นจุดเป็นจุด แต่ช่วงนี้ก็เริ่มดีขึ้นหลายแล้วเนาะ มันก็เด้ง มันจะเนียนขึ้นเงาค่ะนี่ บ่ได้ใส่อันเอฟเฟกต์ค่ะเนาะ แต่ว่าปรับแบบปรับกล้องให้มันเรียว หน้าเรียว แต่ว่าหน้าแม่เพ็ญก็บ่เรียวดอกค่ะ ยังมนมึงกึ่งคือเดือนอีเกิ่งคือเก่าค่ะ <laughs> หน้ามนเนาะ หน้าแม่เพ็ญจะเป็นหน้าใหญ่ หน้ากลม หน้ากลมคือวงเดือนเลยค่ะ หน้าแม่เพ็ญจะเป็นแบบนี้ค่ะ พี่น้องนะ มีแต่คนหน้าน้อยๆ แหลมๆ มีแต่แม่เพ็ญคนเดียวที่หน้ามน เกิดเมื่อวันเพ็ญเดือน 12 เนาะค่ะ แม่เพ็ญเกิดวันเพ็ญเดือน 12 ถือวันออกพรรษาพอดีค่ะเนาะ ก็เลยเฮ็ดให้หน้าคือวงเดือน เดือนกลมเลยค่ะ <laughs> เอาเบิ่งตัวเลขนำกันค่ะ เว้าเรื่องหน้าเจ้าของแล้วก็อยากหัวค่ะ ว่าจะไปเฮ็ดหน้าสวยๆ ว่าซั่น ผัวว่าจะไปเฮ็ดเฮ็ดหยัง ส่ำนี้ก็งามแล้ว เพิ่นว่า โอ้ย ก็อยากงามเนาะ คนผู้หญิงเฮาเนาะ งามแล้วก็อยากงามอีกค่ะ งามเรื่อยๆ ไปค่ะ อย่าให้ขี้ฮ้ายเด้อค่ะเนาะ FC เนาะ โอ้ย เว้าหลายยายห่าง FC จะหัวขวัญ เอามาเบิ่งตัวเลขนำกันค่ะ ปู่ 40 ค่ะ แม่เพ็ญขอกราบนมัสการปู่ 40 แล้วก็กราบขอบพระคุณเนาะ ปู่หลายๆ ที่นำเสนอแนวทางมาให้ FC ทั้งช่อง แล้วก็ขอให้ปังๆ เด้อค่ะ วันนี้ เอาฮานอยไปก่อนค่ะ อยู่ที่หน้าจอเลยค่ะ ฮานอยปู่ 40 วันนี้ปู่ให้มาค่ะ วิ่งรูดบนล่างเด่นที่ 6 กับ 7 ค่ะเนาะ เด่นที่ 6 กับ 7 ปู่จับคู่ให้มามี 46 16 26 96 แล้วก็ 71 74 78 แล้วก็ 79 ปู่เน้นให้ที่ 46 16 แล้วก็ 71 74 เด้อค่ะเนาะ แนวทางฮานอยเนาะ แม่เพ็ญย้ำให้อีกเทื่อนึงเนาะค่ะ แนวทางฮานอยปู่ 40 ให้วิ่งรูดบนล่างวันนี้ เด่นที่ 6 กับ 7 เนาะ ปู่กะจับคู่ให้ได้มี 46 16 26 96 แล้วก็ 71 74 78 76 ค่ะ เน้นให้ที่ 46 16 71 แล้วก็ 74 ค่ะ เนาะ เน้นสี่คู่เด้อค่ะ ฮานอยวันนี้ได้แล้วของปู่ 40 ค่ะ ได้ฮานอยปู่ 40 แล้วเนาะ เดี๋ยวแม่เพ็ญพาไปต่อค่ะ ลาวพัฒนาต่อเลยเนาะ หน้าจอเด้อค่ะ FC เบิ่งที่หน้าจอค่ะ ลาวพัฒนาวันนี้ปู่ 40 ให้มา วิ่งรูดบนล่างเด่นที่ 5 กับ 7 ค่ะ เนาะ ตัววิ่งตัวรูดเด่นที่ 5 กับ 7 บนล่างเนาะค่ะ บนล่าง ปู่จับคู่มาให้ได้มี 51 52 53 54 71 72 73 74 ค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็ปู่เน้นที่ 52 54 72 74 เนาะ แนวทาง ย้ำอีกเทื่อหนึ่ง แนวทางลาวพัฒนาปู่ 40 เนาะ ให้วิ่งรูดบนล่างเด่นที่ 5 กับ 7 แล้วก็จับคู่ให้ที่ 51 52 53 54 71 72 73 แล้วก็ 74 ปู่เน้นให้ 52 54 72 แล้วก็ 74 เด้อค่ะ FC ส่วนเลขมีที่มา เตรียมเบิ่งต่อไปค่ะ เลขมีที่มา วันนี้ได้มา วันนี้ได้มา 131 แล้วก็ 649 เนาะ 131 แล้วก็ 649 เอาไปตัดเล่นกันเด้อค่ะ FC ได้มาสองชุดค่ะ ตัดเล่นก็ได้มี 13 11 เนาะ แล้วก็ 64 94 แล้วก็ 69 แค่นั้นค่ะ ห้าคู่เนาะ เอาไปตัดเล่นก็ได้ห้าคู่ค่ะ เล่นได้ทั้งฮานอยและลาวพัฒนาเด้อค่ะ เนาะ เอาทวนคืนให้อีกเทื่อนึงค่ะ เลขมีที่มาวันนี้ได้มาสามตัวมี 131 แล้วก็ 649 เอาไปตัดเล่นได้ 13 11 64 แล้วก็ 94 แล้วก็ 69 ค่ะ เนาะ ได้ครบทั้งเลขมีที่มาและของปู่ 40 แล้ว วันนี้ขอบุญบารมีปู่ดลบันดาลให้ลูกให้หลานทุกๆ คนเนาะค่ะ แตกบนแตกล่างแตกสามนอยไปเลยเนาะค่ะ แล้วก็แตกทั้งฮานอย แตกทั้งลาวพัฒนาเนาะ วันนี้รวยๆ ปังๆ กันทุกคนเด้อค่ะ แม่เพ็ญกะได้ตัวเลขมาฝากแล้ว แม่เพ็ญกะขอกราบขอบพระคุณ FC ทางช่อง เซียนทุกๆ เซียน อาจารย์ทุกๆ อาจารย์ที่มีเมตตาต่อช่องน้องคำแพง channel มาตลอดเนาะ ขอให้ทุกท่านทุกท่านจงมีสุขภาพแข็งแรงทุกๆ ท่านเด้อค่ะ คลิปนี้แม่เพ็ญก็ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ